ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ หลายคนที่มีปัญหากวนใจกับการเกิดของโรคเริม อยากทราบถึงสาเหตุและการป้องกัน วันนี้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำครับ โรคเริมเกิดจากอะไรครับ
โรคเริมเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่เราเรียกว่า herpes simplex virus ค่ะ โดยเชื้อนี้จะมี 2 ชนิดนะคะ ชนิดที่ 1 จะติดบริเวณที่ปาก หรือว่าบริเวณใบหน้าค่ะ สามารถที่จะติดต่อแพร่เชื้อกันได้โดยการสัมผัส หรือว่าการหอมจูบกันได้นะคะ ถ้าเป็นชนิดที่ 2 จะติดบริเวณที่อวัยวะเพศ ซึ่งอาจจะติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ
อาการของโรคเริมต่างจากโรคงูสวัดอย่างไรครับ
โรคเริมจะเป็นโรคไวรัสที่เป็นตุ่มน้ำพองเพียงเป็นหย่อมเล็กๆ บริเวณส่วนหนึ่งของร่างกายอาจจะอยู่ที่มุมปาก หรือบริเวณที่อวัยวะเพศ เป็นเป็นหายหาย มักจะกลับเป็นซ้ำเมื่อเรามีภูมิคุ้มกันลดลง แตกต่างกันจากโรคงูสวัดค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปมักจะเป็นโรคงูสวัดเพียง 1-2 ครั้ง การเกิดตุ่มน้ำจะเป็นเยอะ อาจจะเป็นทั้งแขน ทั้งใบหน้า หรือครึ่งลำตัวได้เลยค่ะ และอาการปวดของโรคเริมจะปวดเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าต่างกับโรคงูสวัดที่จะปวดเยอะ ปวดรุนแรงและปวดนานค่ะ
การป้องกันและการรักษาทำอย่างไรครับ
เมื่อเราติดเชื้อเริมหรือ herpes simplex virus จะไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ ไวรัสจะอยู่ในร่างกายของเราตลอดชีวิต แต่เราจะต้องป้องกันไม่ให้ไวรัสกลับมาที่ผิวหนัง จะต้องรักษาภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย รวมถึงการไปแกะหรือแซะบริเวณผิวหนังที่เคยเป็นเริมจะกระตุ้นให้ไวรัสมาที่ผิวหนังค่ะ แต่หากท่านมีอาการของโรคเริมเกิดขึ้นแล้ว ควรรีบมาพบแพทย์ เนื่องจากการรับประทานยาต้านไวรัสในระยะแรกของโรค จะช่วยทำให้โรคหายเร็วขึ้น รวมถึงป้องกันการติดต่อของโรคนี้ไปสู่ผู้อื่นที่สัมผัสกับท่านนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านมีตุ่มน้ำหรือมีอาการเจ็บๆแสบๆที่สงสัยว่าเป็นเริม ควรรีบมาพบแพทย์ค่ะ
ออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายปลอดภัยจากโรค สุขภาพดีเริ่มที่ตัวเรา พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน